เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์คลินิกสรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินำคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูงและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอนุศักดิ์อินทรภูวศักดิ์ประธานกรรมการบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิพันธ์บุญญาปไมยประธานกรรมการบริษัท ที เค ไอ Perpetual จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี